หญิงสาวจอมเป๊ะ หญิงสาวคนนี้เป็นนักธุรกิจคนหนึ่งที่เธอประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่ในการประสบความสำเร็จของเธอนั้น เธอเป็นคนจริงจังมากๆ ไม่ว่าเธอจะไปออกเดทกับแฟน เธอต้องไปก่อนเวลาเสมอ ยี่สิบ นาที และเมื่อเธออยู่กับลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงาน เธอจะใช้เวลาเป็นตัวกำหนดเสมอว่า ใช้เวลานี้งานจะต้องเสร็จ ไม่ว่างานนั้นจะสำคัญจะเร่งรีบหรือไม่เร่งรีบ เธอจะใช้เวลาเป็นตัวกำหนด และเมื่อใครทำอะไรให้เธอไม่ได้ เธอก็จะบอกว่าทำไมเธอไม่ทำอย่างนั้นล่ะ ทำไมเธอไม่ทำแบบนี้ล่ะ นั่นคือสิ่งที่คำพูดและการกระทำของเธอ ความเป๊ะของเธอนี้เองทำให้เพื่อนร่วมงานนั้นอึดอัด แม้แต่เธอจะประสบความสำเร็จด้านหน้าที่การงานแค่ไหน แต่คนรอบข้างไม่อยากอยู่ใกล้เธอ ไม่อยากไปไหนกับเธอ จะคุยด้วยก็ต่อเมื่อเวลาทำงานเท่านั้น ตามหน้าที่เท่านั้น จึงทำให้เธอรู้สึกว่า เอ๊ะ เราประสบความสำเร็จแล้ว ทำไมเพื่อนร่วมงานถึงไม่ค่อยอยากอยู่ใกล้เธอ เมื่อเธอรู้สึกแบบนี้เธอจึงเปลี่ยนใหม่โดยการที่รู้ว่าสิ่งนี้คือทำให้เพื่อนร่วมงานอึดอัดไม่อยากอยู่ใกล้ เธอจึงเปลี่ยนการจริงจังความเป๊ะของเธอเนี่ยยืดหยุ่นโดยการอันไหนสำคัญเร่งด่วน เธอก็จะบอกว่าสำคัญเร่งด่วน อันไหนไม่สำคัญเร่งด่วน เธอก็จะให้ทำและให้ พนักงานหรือเพื่อนร่วมงานของเธอนี้ ทำ ตามที่ต้องการแต่ให้ส่งทันเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยความยืดหยุ่นที่ทำให้คนอื่นสบายใจแบบเนี้ยทำให้คนอื่นไม่อึดอัด แล้วทำให้เธอเนี่ยค่ะเพื่อนร่วมงานอยากอยู่ใกล้เธอ แล้วกลับมาพูดคุยกับเธออีกครั้งหนึ่ง จึงทำให้เธอรู้ว่าการที่จะทำงานได้สำเร็จนั้นไม่ใช่เพราะว่าเราจะจริงจังเสียทุกเรื่อง ไม่ได้มองถึงคนรอบข้างเลย จึงทำให้เธอนึกถึงความรักส่งมอบความรักความเข้าใจโดยการพูดคุยโดยการยืดหยุ่นในสิ่งที่ทำตรงนี้ เธอจึงได้รับชิ้นงานที่เติบโตมากกว่าเดิม และคนรอบข้างเธอมาแสดงความยินดีกับเธอ เรื่องนี้จึงทำให้รู้ว่าการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ไม่ใช่แค่หน้าที่การงานสำเร็จอย่างเดียว แต่เราต้องมีเพื่อนรอบข้างที่เดินไปกับเราด้วย ไม่ใช่ยิ่งทำคนยิ่งหาย คนยิ่งห่าง เพราะฉะนั้นความเป๊ะของเราเราสามารถยืดหยุ่นได้ตามเวลาตามความสมควร สิ่งสิ่งนี้ทำให้เราและคนรอบข้างได้มาพบกันครึ่งทางและมีการพูดคุยกันทำให้ทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ